คนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ hybrid cool นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของคุณ mint etc นะครับ ตัวนี้ก็ครบรอบ 10 ปีนะครับของ hybrid cool นะครับ อันนี้เป็นแบบรุ่นแรกเลยนะครับ รุ่นแรกของเขาเนี่ยจะมีสีฟ้ากับสีเหลืองนะครับ สีฟ้าก็เป็นแบบ sound สำหรับพวก passive นะครับ สีเหลืองก็จะเป็นแบบ sound ของ active นะครับ แล้วก็ช่วงหลังเขาแบบมีการอัปเกรดนะครับ รุ่น 2เขาเนี่ยเป็นแบบกล่องเดียวนะครับ สามารถเปลี่ยนสวิตช์เป็นแบบ passive หรือ passive ได้นะครับ แล้วตอนนี้เป็น generation 3เป็น generation 4แล้วแหละ generation นะครับ ไม่ได้ generation 3 generation 4ไปแล้วแหละแล้วก็กล่องไม่ได้กล่องอย่างนี้นะครับนี่พี่อันมีตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ สีฟ้ารุ่นแรกที่สำคัญนะจ๊ะนี่ให้ดูนะครับ เป็นซีรีส์นะครับ 00001 นะจ๊ะ เป็นเครื่องแรกนะครับของ mint EDC นะครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่าเป็นแบบที่ดีนะครับ แต่ว่าพี่อันแบบอะไรเลิกเล่นเบสไปแล้วอะแต่ว่าตัวเนี้ยยังดีอยู่นะครับ เพราะตัวเนี้ยไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดใครมีเนี่ยแบบว่าคุณไม่ได้เล่นเบสนะครับ คุณก็ไปใช้กับพวกกีตาร์ได้นะครับ หรือว่าใช้สัญญาณอย่างอื่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์นะครับ หรือว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ พวกไมโครโฟนก็ใช้ได้นะ เพราะนี้มันเป็นช่วยกันเพิ่มย่านเสียงออกมานะครับ พี่อันบอกเลยนะครับว่าตัวเนี้ยของคนไทยอ่ะทำดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันอายุ10 ปีแต่มันก็จะดีมากนะครับวงจรดีมาก เพราะของไทยเนี่ยตอนนี้มีอยู่2แบบนะครับ คือแบบแรกนะครับ คือแบบที่เรียกว่า ทำมาแข่งกับเจ้าอื่นนะครับ แบบเจ้าตลาดเพื่อส่วนแบ่งการตลาด แต่เจ้าที่2ครับ ซึ่งคุณภาพไม่ต่างกัน แต่เจ้าที่2ก็คือว่าคุณทำดีกว่าคุณภาพของตลาดนะครับ คือตัวนี้พี่อันบอกเลยว่ามันดีกว่าหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ก็คือแบบว่า ถึงเลิกเล่นเบสแต่ก็ต้องเก็บไว้อะเพราะมันใช้แบบด้วยงานอย่างอื่นได้นะ เพราะตัวนี้มันคือการเพิ่มเนื้อเสียงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเล่นให้ลองดูนะครับอ่ะปึ๊บอ่ะ อันนี้ใช้กับไมโครโฟนนะครับ test โต test โต test test เห็นไหมครับ อันนี้คือเสียงนะครับที่ออกมาจากไมโครโฟนนะครับ อาจจะได้ยินหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวเพิ่มอีกนิดนึงกัน โอเคนะครับ test test โอเค อันนี้คือเสียงนะครับที่ออกจาก Vox นะครับตัวนี้นะครับ ก็เป็นแอมเบสสมัยที่พี่เล่นเบสเหมือนกันนะ อันนี้ก็แบบคือถ้าเกิดเราใช้ของดีๆนะครับ มันก็จะอยู่นานกับเรานานครับดังนั้นเนี่ยบางทีเราก็แบบนะซื้อแบบของลงทุนไปแล้วกัน ช่วงนั้นมันแอมเบสมันเริ่มต้น 2,000 พี่ก็ซื้อ 3,000 นะครับ โอ้โห อยู่กันยาวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าถ้าเกิดเราใส่นะครับไอ้ตัว hybrid cool เนี่ยกดไปการทำงานอะไรเกิดขึ้น Hello เห็นไหมครับว่าเสียงมันจะดังขึ้นนะครับ เอ้ยมีเสียงหอนเหรอ นี่นะครับ มันก็อาจจะเพิ่มย่านนิดนึงนะครับเราก็ปรับลงมานะครับ อ่ะปึ๊บไม่ให้มันหอนนะครับ อาจจะปุ๊บ เพราะมันเพิ่มแบบเนื้อเสียงมาเต็มๆนะครับ ก็คือแบบว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่เพิ่มเนื้อเสียงได้ดีมากอ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงปุ่มปรับนะครับ ก็จะมีแบบเนี่ย volume แล้วก็โทนนะครับ ก็คือเสียง bright นะครับ ก็ถ้าเกิดเราเสพเพิ่มเสียง bright เข้าไปมากๆนะครับ ตืดๆนะครับ ก็จะมีการหอนเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดปุ๊บเนี่ย นี่นะครับก็ปรับ bright น้อยๆ แต่ว่าที่สำคัญคือมันได้เนื้อเสียงอ่ะ แล้วก็แบบเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แบบ คือตัวเนี้ยถ้าเกิดไม่รู้ว่าคุณ mint ETC ยังผลิตอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าผลิตใครมีก็ช่วยเขาอุดหนุนหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นของไทย แต่ว่าไม่ใช่รุ่นอย่างนี้นะ เพราะของนี้มันเป็น generation นะครับ generation ที่ 1 นะจ๊ะ สีฟ้านะครับ เบอร์ 001 ด้วยนะครับ เครื่องแรกของประเทศไทยนะครับเบี้ยนมีอยู่ สีเหลืองใครจะได้ไปหวะก็ไม่รู้อะแต่ว่าอันเนี้ย10 ปีแล้วนะ เพราะเขาผลิตปี 53 ปีนี้ปี 63 นะครับผมดังนั้นเนี่ยแบบนะ10 ปีที่สำคัญนะครับคุณภาพยังดีอยู่ด้วยแบบคือแบบดีนะเป็นของไทยที่คุณภาพดีแล้วก็ช่วงหลังก็มี generation 2นะครับก็สามารถปรับได้เป็นสีฟ้าสีเหลืองครับแล้วก็ generation 3รู้สึกว่าเขาจะรวมกันเลยมั้งพี่ก็ไม่ได้เพราะตั้งแต่พี่เลิกเล่นเบสพี่ก็ไม่ได้ติดตามครับแต่ว่าบอกว่าเป็นของดีนะเป็นของดีก็ฝากอุดหนุนเขาด้วยแล้วกันนะครับไม่ได้ค่าสปอนเซอร์แต่ว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นของไทยที่ทำได้ดีกว่าของต่างประเทศในราคาที่ถูกกว่านะครับก็โอเคนะครับถ้าเกิดข้อดีของมันคือว่าเป็นของไทยนะครับคุณภาพดีกว่า หลายๆแบรนด์นะครับในราคาเดียวกันรวมถึงอาจจะเทียบเท่าได้กับของที่ราคาสูงกว่าด้วยแต่ว่า มันก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งครับคือข้อนี้มันจะเป็นแบบ sound ธรรมชาติครับยกเสียงมาแบบธรรมชาติดังนั้นคือเกิดขึ้นอะไรขึ้นครับพูดตรงๆนะในเรื่องการตลาดถือว่าคุณอาจจะค่อนข้างแย่นะคือเขาเรียกว่าอะไรคือตอนนี้มันเป็นยุคของดิจิตอลอ่ะถ้าเกิดพี่เพิ่มเงินอีก1,000พี่พวกซื้อพวกซูมพวกอะไรปุ๊บอย่างเงี้ยประมาณสัก1,500เนี่ยพี่ได้เบอร์หนึ่งมาแล้วอะไรเกิดขึ้นครับพี่สามารถซื้อแบบไอ้เนี่ยวงจรแบบเหยียบอ่ะพกไปอันนึงเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้สัก2 เท่านะครับเนี่ยเป็นใหญ่เงี้ยมา2 เท่าเนี่ยขนาดเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับโอ้ยมันมีเอฟเฟกต์ให้เลือกประมาณ8ตัวถึง10ตัวนะเดี๋ยวนี้ดังนั้นเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบ sound original นะครับบอกเลยว่าตัวนี้คุณไม่ผิดหวังแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบความคุ้มเงินอ่ะคุณเพิ่มอีกประมาณ1,500คุณได้แบบอันใหญ่ๆอ่ะแล้วมี sound แบบเอฟเฟกต์เลือกประมาณนักเท่าไหร่วะถ้าจำไม่ผิด20นะ10หรือ20เนี่ยจำไม่ได้นะครับแล้วคุณใช้ตัวเดียวมันก็ใช้แบบไอ้อย่างเงี้ย20อันอ่ะ เห็นไหมครับก็เหมือนช่วงนี้มันก็แบบว่าอะไรยุคของดิจิตอลมาเนาะ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดเอาความละเอียดนะครับของตัวนี้สู้กับแบรนด์ต่างประเทศได้นะครับถ้าเกิดใครอยากได้แบบก้อนเดียวก็เอาตัวนี้แล้วกันนะพูดตรงๆอ่ะ อยากให้สนับสนุนของไทยที่มันคุณภาพดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการความคุ้มเงินอ่ะคุณเพิ่มอีก1,500แล้วคุณก็แบบได้เอฟเฟกต์มาอีก10ตัวเพราะมันเป็นแบบดิจิตอลไปแล้วอ่ะก็นี้ก็คุยตรงๆนะครับเพราะว่าเราก็พูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับ แต่ว่าของก็ดีจริงๆ10 ปีคุณภาพก็ยังดีอยู่นะครับได้การใช้ฐานแค่9โวลต์เองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับกับ10 ปีนะครับ hybrid cool นะจ๊ะก็แบบแป๊บๆนะครับก็10 ปีแล้วเนาะ ว่าเดี๋ยวนี้เวลาผ่านไปเร็วนะครับแต่ว่าคุณภาพของยังดีอยู่เห็นไหมครับรีวิวว่าแบบของดีมากเนี่ยโอเคโอเคแต่ว่าถ้าเกิดใครซื้อจะไม่ได้แบบพี่อั้นนะครับเพราะเขาเปลี่ยนเป็น เขาแบบเปลี่ยนรูปทรงมาละแต่ว่านี้แบบรุ่นแรกอย่างเงี้ยแบบเหยียบเท้าโอเคที่สำคัญใช้ได้กับทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเบสกีตาร์นะครับหรือว่าไมค์ร้องเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวพี่ลองกดลง เห็นไหมครับกดลงแล้วแบบมวลมันลงนะครับเสียงเบาลงดังนั้นเนี่ยถ้าเราจับปุ๊บเห็นไหมครับเสียงมันกลับมาดังขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบวงจรที่ช่วยในการทำงานเราได้ดีขึ้นมากนะบางทีเนี่ยไมค์เราเบานะครับเราต้องการอะไรนะครับโดยที่ไม่เปลี่ยนเนื้อเสียงของไมค์นะโอเคถือว่าดีมากโอเคครับเดี๋ยวเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อนด้วยนะ